นี่จะเป็นการให้อย่าเพิ่งโยนนี่จะเป็นการให้เหยื่อนะครับดูว่าปลายังมีจำนวนเยอะแค่ไหนถ้าใครไม่มาจะเสียดายนะครับบุญโยนแล้วครับ เห็นไหมครับ ดูช่วยโยนไปทีละตัวดู เห็นไหมครับ ช่วยโยนไปทีละตัว ดูโยนไปทีละตัว
ดังบึกเลยวะ
โยนไปครับไหนเห็นไหมครับ โยนไปทีละตัวดู
ฮะ
โยนไปดิ โยนไปทีละตัวตัวเล็กๆอ่ะ เห็นไหมครับ อย่าโยนเยอะทีละตัวอย่างเงี้ยนะ เนี่ยนะครับเห็นไหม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 ครับ นี่คือปลาที่จะเปิดทริปในวันที่21นะครับ ถ้าใครไม่มาแล้วจะเสียดายนะครับเดี๋ยวนะดู อนุความเดินเอ้ยพอพอพอเดี๋ยวกูตกน้ำ
ร้อยสามปืบ
นะทีละน้อยๆไม่ต้องเยอะ เห็นไหมครับ ดูครับ
พ่อทางไหนเข้าตรง
ดูนะครับ ดูนะครับ
โอ้จะบอกถูกไหมนะ
บุญถอยไปก่อน
มันเป็นหัวโค้งอ่ะ
ดูนะครับดูการให้กินเหยื่อนะครับ
ก็ตรงสำเพ็งเลยอ่ะ
ดูนะครับ ดูนะครับดูความหนาแน่นของปลานะครับดูครับ
จักรวรรดิอ่ะชื่อมันอ่ะ
นี่มาเทสวันนี้วันที่อะไร ดูนะครับว่าปลาจำนวนปลาอย่างเหลือเยอะนะครับ ดูครับดู นะครับ นะครับ ดูเดี๋ยวโยนน้อยๆก่อน ดูนะครับ ดูคลื่นน้ำแต่ละตัวนะครับว่ามันใหญ่ขนาดไหน ดูโชว์เอามือจุ่มด้วยอันที่ตัวนึงแล้วนิ้วจุ่มอ่ะ
ไม่เอา
ไอ้บูนไม่ทำด้วย <laughs> ยุ่งกลัวแล้ววะ
น้าออม
อะไร
เอามือน้าออมดีกว่าวะ มันไม่นัด
อะไรกันดูจะเพิ่งให้บูมันทำก่อนเอามือจุ่มอ่ะ
พี่ขอตัวที่ใหญ่ที่สุดของหนู
โอ้โหดูครับ ตัวที่ใหญ่ที่สุดอ่ะ
อย่าเลือกเยอะเลย
แล้วดูล่อมันตรงนี้ก่อน ดูล่อเหมือนกับที่เคยล่อ ล่อตรงเนี้ยโดยบูนนี่ ดูนะครับ เนี่ยบูไม่ใช่อย่าเพิ่งโยนดิเอาตรงที่บูนก่อน
เฮ้ยเหี้ย
สัดสารนิดๆอุ้ย อุ้ยอุ้ย
หางมันสั้นไม่ไหว
โอ้ดูนะครับ ดูความหนาแน่นของปลาเอาไม่เอาอะลองดูหน่อยดิ ดูไอ้ดูลองทำดูหน่อยดิ เอาเองเลือกตัวเองเลยอ่ะนั่นแหละแล้วทำอ่ะ
นี่มันปลานิลนะครับ
ปลานินดูครับ
ไม่ได้ปลายาวๆนะครับ
ดู ล่อลงพี่บูนก่อน ดูล่อลงพี่บูนนี่ทีเดียวเอากวักน้ำอ่ะ ไม่มาแล้ว
ไม่มามันกินข้างใต้
โอ้ย มันเนี่ยมันใกล้ๆมึงแล้วเอาไปอีกหน่อยนะมันมาแน่แล้ว ยังไม่มาแล้วโอเคหยุดคลิปไปก่อนนะครับแค่นี้กัน